เขาขี่รถไปเล่น
สารคามน้ำไม่ต้องครับเพราะว่าน้ำเยอะอยู่แล้วนะครับ
อียังก็คือลุงลุงรุดว่าบ่โอ้ลุงแหล่ไอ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 ้น่ะนะไอ้ใส อันยกแก้วกันนะออสน้ำไม่ต้องสารคามน้ำไม่ต้อง
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวไปได้วะนี่
คือเหลือกแท้
ลึกอยู่ได้นี่ โอ้ตายบาดเนี่ย
ก็ค่อยๆนะ
อันนี้เลี้ยงสูงอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
ชิบหายละ
ได้อยู่เมื่อน่ะเขามาเล่นใต้
อืมมาไปอยู่ตรงนี้
นั่นเราก็ขึ้นทางเทิงที่ละ
อืมเมื่อน่ะเขาอยู่ใต้ เขาขึ้นหลายแค่น้ำเลย
น้ำมันหลายขึ้นนะเนี่ย
อืม
ที่ไปได้บ่ล่ะ
โอ้โห ชิบหายละ
อาทิทุ
ไปได้บ่
แม่งเอ้ยบาทเนี่ย
เอา
รับจริง
นักรอบนี้นักอีหลี
สิไปได้
ไปได้บ่ล่ะ
ป้ามันคือปล่อยหลุดมาได้วะ
อืม
อืม
มีทางไปเนาะ
ปิดแอร์
น้ำ
ปิดแอร์ปิดแอร์
น้ำลายกว่าเขา
เชี่ยเอ้ย
ลายกว่าตอนมายาย
อืม
ตอนมาเขาอยู่ฝั่งคุณน้ำทั้งหมด
อย่าไปจี้ด่าเขาหลายเด้อ
เนื้อสัตว์ ซาย ขนาดรถปิกอัพเด้
โอ้ย
เสียวเสียวนะ
ไปค่อยๆไปค่อยๆไป โอ้แมงนำ โอ้โห
อ่า
หลายกว่ามือเขามาอีก
อืม แสดงว่าสั่งโนมาน่ะเขาเจอน้ำอันนี้ล่ะ เขามาน้ำบ่หลายสั่งโน
อืม
โอ้ย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้ยเออเอามาได้
โอ้ซอยน้ำบ่ท่วมปานนี้ดอก ค่อยๆไป โอ้ยป้ายทะเบียนสิหลุดบ่วะเนี่ย ชิบหายเอ้ย
โอ้รถเก๋งรถคันนี้รถเก๋งไปป้ายแดงนะ
แห่งป้ายแดงพร้อมคันเนี่ย
โอ้มดลงทางต่ำบาทนี้มึง
โอ้ย
ซอยเขาเด้อซอยกูกูกูโคตรล่ะเขาไปวิทย์ไปด้วย
เอ็ม จี ไหม
ก็เขาบ่มีปัญหาหรอกของเขา เรื่อยๆ
โอ้โห